อย
สวัสดีครับผมพระน้อยสอสมัยครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ไม่กี่วันนี้ครับมาแทนครับ
ประมาณ อ๋อมาได้เหรอรู้ตัวกี่วัน
ไม่ห้าวันครับห้าวัน
แล้วเรามีรายการอยู่ไหม
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีก็ซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้ไปซ้อมอยู่ที่
ที่เคดีครับ
อยู่ที่ปราจีน
ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่บังซ้อมบ้างอย่างนี้นะตอนนี้
ยอดจงอะไรแบบนี้
อ๋อก็เพื่อพี่ๆในค่ายที่นั่นช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสี่ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกหกสิบแปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือก็ได้เขาก็ได้
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ กิเลียนนะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยได้ได้ทันดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ครับ ไอ้ตีซ้ายต่อยซ้าย
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ไปเรื่อยๆก่อน
อ่าก็ค่อยต่อยตามสไตล์ไปก่อนไปเร่งมากไม่ได้เพราะเรายังไม่มีรายการด้วยแล้วมาแทนด้วย
ครับ ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่
ป่าตองครับ
เอาที่ใต้เหรออันนั้น
ใต้ครับนานแล้วหยุดนานแล้ว
หยุดไปกี่เท่าไหร่
ประมาณ ไปติดฐานด้วย
โอ้โหเกือบปีได้ไหม
ใช่
โอ้แล้วนี่เพิ่งกลับ
ไม่มาชกกรุงเทพสองปีได้แล้ว
อ๋อสองปีได้แล้วแล้วนี่เพิ่งกลับมาไฟแรกเลย
ครับ
แล้ววันนี้เลยต้องมาต่อยเวทได้ร้อยสี่สิบเลย
ไปสิบ
เมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
ลดปอนด์จุดสองครับ
ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วแล้วล่าสุดที่เราต่อยไว้ที่ก่อนหยุดไปเนี่ยเราต่อยไว้เวทร้อยเท่าไหร่ตอนนั้น
ผ่านแล้ว ประมาณร้อยสี่สิบร้อยสามแปด
อ๋อก็ประมาณนี้อยู่แล้วก็เลยไม่เป็นปัญหาอะไร ร่างกายตอนนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ห้าสิบหกสิบ
สมบูรณ์แข็งแรงไหม
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะได้ไหม
รับชนะได้
อ่าได้คุมมากี่กิโล ประมาณ
สี่ห้าโล
ต่อยมวยไทยมาของเราตอนนี้หลักเท่าไหร่
เกือบสองร้อยละ
คนจังหวัด
ร้อยร้อยกว่า
คนจังหวัดอะไรครับ
ส่งครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะ
ว่าเชียร์ เป็นอะไรไอเด็กส่งการ์ดด้วยครับวันนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
ถึงจะมาแทนก็เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ
ไป